โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเบจิโต้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เบจิโต้ธรรมดานะครับ เป็นเบจิโต้บลูที่แข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับ กับทีมในวันนี้นะครับ นี่นะครับคือทีมของเขานะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถแล้วก็การ buff ให้กับทีมของเบจิโต้บลูกันก่อนนะครับ เริ่มจากเบจิโต้บลูเองนะครับ ได้ Strike Attack กับ Defense นะ ยี่สิบแปด เปอร์นะ แล้วก็เบจิต้าบลูนะครับ ได้ สามสิบห้า นะครับ โกคูก็อตเนี่ยเอามาแค่ buff เอาเซนไคนะครับ แล้วก็ตัวละครอย่าง Android นะครับ Android สิบสี่ เนี่ยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โจมตีกับป้องกันนะครับ แล้วก็ โกคู แอล เอฟ นะครับ ได้ทั้งโจมตีแล้วก็ Blast กับ Strike ด้วยนะ สามสิบ เปอร์ แล้วก็บูนะครับ บูกูด แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเซนไค buff อีก สองค่าเลยนะ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยมาแน่นมากๆครับกับการไต่ pvp นะ แล้วก็ตอนนี้น่าจะอยู่ระดับ top พันแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เจอเป็น godki แล้วก็ดาวพอใช้ได้อยู่นะ ยังมีตัวดาวน้อยอยู่นะ น่าจะตายง่ายนะครับ โอเค มาครับ เบจิต้าดักสีวาโดสก่อน ไล่กระแทกไปหลบได้อย่างนั้นเลย ปึ๊บ โอเค หลบสวย เอาล่ะ แล้วเบจิต้าเนี่ยตอนสลับก็จะได้ buff ให้กับเบจิโต้บลูด้วยครับ โอเค แต่ว่า อืม buff มาก็ตั้งเยอะ ทำไมตีได้แค่นี้เองฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นเซนไคนะครับ ช่างมันก่อน เฮ้ย ไปกินซะ Final คาเมคาเมห้า อือหือ แป๊บเดียวครับ หมดไปครึ่งหลอดแล้วครับ กับเบจิต้า God Legend ไปไปเลยครับ อื้อหือ โดนหลบได้ ปึ๊บ โอเค บาสต่อเนื่อง สลับเบจิต้า อ่า เขาสลับเป็นโกคูสองชีวิต กด main ครับ โอเค บาสไปก่อนนะ โอ้โห หลุด combo ปะนี่ อ่า โดนอยู่ อุ๊ย โอ้โห โดนการ์ดเขียวครับ บาสมาสลับครับจังหวะนี้ บีบอัดเข้าไป ดันกลับคืนไป มีความเท่อยู่นะกับเบจิโต้บลูตัวนี้ หลบ อืม ในการ Rising Rush นะครับ สไตล์ไปก่อนครับ ไปต่อเนื่อง อ่า เป็นวาโดสนะครับ Rising Rush ไปเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้มีไอ้สองชีวิตอย่างโกคูด้วย เพราะฉะนั้นเรารีบเล่นดีกว่า เอาละ นี่เป็นการ Rising Rush สีแพ้ทางของเบจิโต้บลูนะ ที่ได้การอัปเกรดขึ้นมาใหม่ จะตายหรือไม่ เอาไปก่อน ยิงไป โอ้โห เรียบร้อยครับ ไม่น่ารอด แตกไปสิ ปึ๊บ โอ้โห โดนว่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็เอามาเป็นสายแท้งให้กับทีมเรานะ ว่าอึดมากนะครับ สลับเบจิต้านะ ถ้าตายก่อนก็ให้เบจิต้าตายก่อนครับ กดเมนนะ จั่วการ์ดเขียว ตัวแปะ อึ๊บ เออ ตกใจเล็กน้อย ก็สแมัชมาครับ เฮ้ย แค่นี้มันไกลหัวใจ โอ้โห สองใบเหรอ ต่อยไม่ทันครับ ครับ สไตล์มาครับ โอ้โหเบจิต้า Rising Rush ครับปล่อยเลยจังหวะนี้ นะถ้าเบจิต้าตายเนี่ยมันจะ buff ให้กับแท็กฟิวเจอร์นะมีทั้งเลือดแล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นมานะครับบอกเลยว่าเบจิโต้บลูเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีก <laughs> สุดยอดจริงๆโดนโชกมาครับ การต่อยเรียกสติจากโกคูนะครับบอกว่าตื่นได้แล้วเบจิต้าแต่ว่าหลับแล้วเบจิต้าเรา มาไล่กระแทกไปก่อนอ่ะเรียบร้อยจังหวะนี้ ได้เวลาแล้วเบจิโต้บลู โอ้โหต่อยแรงมาก เบจิโต้บลูผมเจ็ดดาวนะ เจอกับเบจิต้า God Legend ที่เซนไคแล้วก็ดาวน่าจะตันนะครับ บาสชนไปก่อนครับ หลบ โดนต่อยมาครับ โอ้โหไม่ทันครับนิดเดียวเอง กะจะรอกินหลบนะครับแต่ว่าไม่ได้ก็เลยสไตล์ไปเลยไง โอ้บาสไม่ได้ นี่เนี่ย โอ้โดนเตะ ร้ายกาจจริงๆ เอาละยิงไปเลยครับ Final คาเมคาเมห้าลูกนี้แรงมาก หลบมาโอ้โดนเตะอีกอะอุ้ยมันเตะแรงจังวะ นี่เองเตะค่าแรงขนาดนี้เลย ทั้งที่ฉัน buff มาขนาดนี้แล้วแท้ๆ มันต้องหนากว่านี้หน่อยสิวะ โอเคเหลืออีกชีวิตหนึ่งครับ เลือด หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับอืมเฮ้ยอะไรอะการ์ดเขียวหรือการ์ดฟ้าวะอุ้ยการ์ดเขียว ไม่ทันละ โถ่เอ้ย เสีย ultimate skill ฟรีครับโอเคเปลี่ยนตัวแท้งก่อน อืมตัวแท้งของเราก็ทำหน้าที่ดีไปเลยไง มาดิ หมดการ์ดแล้วสินะนี่แน่ กดการ์ดเขียวเพิ่มเลือดเพิ่มคีย์ครับ โดนต่อยมา เขากดเมนนะครับจั่วการ์ดฟ้า แล้วหลบสวยโอ้โดนต่อยมาได้ครับ โอเค เตะไปก่อนเรียบร้อยครับระดม Rider Kick ไปเลยครับ นี่ไงโอเค จี จี ครับ
期待外れもいいとこだぜ。
มาเฮ้ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นศัตรูฟ้าลิขิตนะครับเป็นทีมน้ำเงินม่วงเหมือนกันทั้งคู่นะโอเคฝั่งนู้นมีอัตราคีที่สูงมาก มาตัวบาดักโอ้โหโดนก่อนว่ะเฮ้ยเบจิโต้อ้า cover ไม่ทันเอาละเละแล้วจังหวะนี้ <laughs> cover เพี้ยนหมดละ โอ้ยตัวนี้สลับก่อนตัวแท้ง โอเคสมแล้วที่เป็นตัวแท้ง โอ้โอ้โอ้ทำไมมันแรงจังวะ โบลี่ เขาจัด บาสไหมครับ ฮึบ กดการ์ดเขียว แย่ละนั่นไงว่าแล้วไงแม่งบาสอาร์เมอร์แล้วทุกคน แล้วกดการ์ดเขียวเบ่งพลังขึ้นมาครับเป็นการ boost จากโบลี่กำโตสลับเรียบร้อยจังหวะนี้ฉันรู้ทัน ผลักออกไปครับ ยังไงจะพุ่งมาอีกไหมมาอีกแล้วเหรอ นี่ไง ไม่ต้องขยับ สไตล์ไปครับ อืม เอาตายนะ ลาโลกไปซะเถอะ โบลี่ โอ้ไม่ตายเหลือไว้นิดนึง หลบ โอเคสไตล์ไปครับ อืมมันตายอยู่ดีนะ กดเมนครับโอเคเราจะต้องพยายามเอาเบจิโต้เราลงสนามบ่อยๆนะ วันนี้นี่ กดเมนโอ้โหไม่ขยับ บาสหลบได้หลบซ้อนโอเคมาแล้วเบจิโต้บลูลงสนามทันควันครับ สายต่อเนื่อง ยังไงมาดูกันว่า น้ำเงินม่วงฝั่งใครจะเด็ดกว่ากัน อืมไลซิงรัดไปเลยครับไม่กลัวต่อให้เอาดิฟื้นมาเดี๋ยวกระทืบต่อ เอาเป็นการ์ดฟ้าแล้วกันครับเอาชัวร์ <laughs> โอเคตายครับเอ้ยไม่ตายนี่หว่ามันมีอีกรอบนึง โอเค เหมือนอารมณ์เหมือนบอสเลยบอส map ที่เลือดหมดหลอดแล้วก็มีเลือดหลอดใหม่แล้วก็เปลี่ยนร่าง และนี่คือโกฮังไซยะสองว่ะ มาแล้วครับ รอเวลาคุณเธอแปลงร่างสักพัก โอเคมา เอาละ โดนโอเคครับ เราก็โอเคจี โอ้จักรพรรดิยกล้อกับโอ้ไต้หวันซิตี้เหรอ ลองมาอยู่ไทยแลนด์ซิตี้ดูไหม มาครับเป็นคูลเลอร์ครับอืมชนกันก่อนหลบสวย ซ้าย สลับ อ่า cover ผิดไปแล้วผิดไปแล้ว พาสไปครับ โหแต่ว่าเขามีสีเขียวนะเราตีไม่เข้านะครับ แล้วก็ลายเอทของเขานี่ค่อนข้างจะดาวแน่นพอสมควรนะ ซาดาบิน่าจะบัฟกันเยอะพอสมควรครับ ตีไม่ลงเลย บาสไปก่อน โอ้ไม่ทันว่ะ ไต้หวันซิตี้ส่งประกวดครับเจอกับไทยแลนด์ซิตี้นะครับ เรียกได้ว่าประเทศเขาเป็นยังไงไม่รู้แต่มาอยู่ประเทศกูสักเจ็ดวันไหมล่ะ เดี๋ยวรู้เลยโอเคโดนขนาดนี้ โอเคหลบพลังขึ้นเต่าเลยยิงอัดหน้าเข้าไปครับมาว่ะบาสชนครับ หลบสวยแต่ว่ากดเมนเอาชัวร์เรียบร้อยใบเดียว one shot one kill ได้ไหม เอาละ พลัง buff ที่ทำมาทั้งหมด ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ ยิงไปแล้วนะ แล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับหายไปเป็นผงธุลีไง สไตล์ไปก่อนครับ สลับเบจิต้าโอเคทำ damage จากสีม่วง ได้อยู่ครับอ่าเราสลับเป็นคูลเลอร์นะ เดี๋ยวกด main นะครับแล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเบจิโต้นะเดี๋ยวรอนับดูก่อนโอเคเหลือ พอดีเลย ซ้ายไป อ่าแล้วก็ ลงมาได้หมัด โอ้เป็นการ์ดเขียว เสียดายจัดเลยแต่ไม่เป็นไรครับ ล้าง buff แล้วก็ยิง Final คาเมห้าไว้โอ้โห หลบ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ทันว่ะ แย่ละ ตัวแท้งประจำช่อง โอ้โหโดนยิงครับ โอ้แล้วคูลเลอร์ไลซิ่งนัดเลย ตัดเหลืองครับ มาแล้วเมทัลคูลเลอร์นะ ผมคิดว่า อนาคตอาจจะเป็น น่าจะมีเมทัลคูลเลอร์ แอซิดเมทัลคูลเลอร์นะ แบบเป็นตัวมันเอง สองสามตัวไงลุมกระทืบ <laughs> น่าจะมีนะ น่าจะ เรียกความเท่ได้อยู่ ปึ๊บ สไตล์ไป โอเค ชาร์จต่อเนื่องครับ คูลเลอร์ นายก็หนาเหมือนกันนะเนี่ย อ่า แต่ตายครับ ได้เวลาแล้ว กดการ์ดแดงไปแล้ว โอเค โดนไปก่อนครับ โอเค ไม่ต้องไลซิ่งนัดหรอก อ่า จี จี ครับ ไต้หวันซิตี้ มาเราอยู่กับทีม เขาเรียกว่า meta ตอนนี้สุดๆแบบ หยุดไม่อยู่จริงๆกับ ซุนแฟมิลี่นะครับ มาครับ เจอเป็นฮังเหลือง เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ สุดแสนจะเหนื่อยแล้วก็ลำบากสุดๆ โดนก่อนครับ สไตล์มา มีบาสบ้างไหม โอ้โห ไม่มีเลย สไตล์หมดมือ โอเค โดนไปก่อนครับ โอ้ แต่ยังสไตล์ต่อเนื่องได้อีกครับ ใบที่ห้า แต่เขากดเมนอย่างไวเลยครับ โอ้โห เหมือนจะรีบจบเกมหรือเปล่า ฝั่งนู้น แล้วกดการ์ดเขียวตีลังกาหนึ่งตลบ หลบได้ ต่อยออกไปก่อน ใจเย็นก่อนนะ เล่นเกมจังเลย แต่เขาไม่เปลี่ยนตัวครับ นี่ไง โอ้โห หลบได้เหรอ หลบซ้อนนี่ครับจังหวะนี้ โอเค ใช้ไปครับ อ่า แล้วเราสลับเป็นทั้งนะ สลับเบจิต้ายิงการ์ดฟ้า เขาสลับเป็นโกฮังเหลืองว่ะ แต่เราตัดการ์ดบนมือเขาเหมือนกันครับ ปึ๊บ หลบ โอเค ฟื้นเกตหลบอีกรอบนึง แล้วก็สวนการ์ดไปเลย อ่า แรงอยู่นะ โอเคครับ น่าจะได้สักครึ่งหลอดก็ยังดีครับ จ้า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 กำลังขึ้นเต่ากระแทกหน้าแล้ว โว้โคตรแรง ไปเปลี่ยนคลิปดีกว่า เป็นโกคูขั้นสุดยอดแล้วกัน ไม่ทำแล้วเบจิโต้ <laughs> วิแรงมาก แล้วต้นเกมด้วย บาสชนไปก่อน โอเค ปึ๊บ นี่ไง นี่ไง เออ โอ้ คัดฟ้าเลยเหรอคุณพี่ ปึ๊บ สไตล์ อ่า สวยงาม สลับ สไตล์ต่อเนื่อง เอาดิ แกสลับทั้งมาใช้ไลซิ่งรัดนะ อ่า กล้าจริง เก่งมาก กล้าหาญมาก ตายไปซะ อืม ยังไงเสี่ยวโดนเดาได้อยู่นะครับ เพราะว่าเรายังเปลี่ยนตัวไม่ได้อีกสองตัวนะ อาจจะโดนสวนแล้วก็หายไปเลยนะครับแล้วก็สมพรปากจริงๆ โอเคมันไม่สวนการ์ดมา นี่ไง Final คาเมคาเมฮ่ายิงไปก่อนหนึ่งดอก บาสไปอีกหนึ่งที ต่อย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 ออกไป แล้วเขากดจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมาเหมือนโมโหมากครับ ทั้งใจเกเรหลบ ปึ๊บสไตล์ต่อเนื่อง อือหือตีไม่เข้าเลยครับ กดเมนดีกว่า เอาสิตัวไหนก็ตายเหมือนกันนะ อ่าเราเลือกเป็นโกหังเหลืองเลยครับ นี่เบื่อโลกนี้แล้วเหรอ มันก็ตายไปซะ ยิงไปครับ อือหมดหลอดไปสิ สลับเบจิต้าโอ้โหใจเกเรไม่ยอมอ่ะมันสไตล์ต่อเนื่อง เราสลับเป็นหังม่วงครับ สไตล์มาอีก โอ้โหมันแรงจังวะ โอเคปล่อยเบจิต้าตายครับ เหมือนมันเหมือนผมปูทางไว้แล้วความรู้สึกเหมือนเหมือนหนังอะ ล็อกไว้แล้วว่าเบจิต้าต้องตายก่อนอะไรกันนี่แล้วฝั่งนู้นก็ยอมนะเอ้าแต่ว่าเดาได้ครับ โอเคฉันเจอโอกาสแก ต่อยไป บาสไปอีกโอเคเบจิต้าตายแล้วครับ เรียบร้อยจังหวะนี้ ไปเกิดใหม่ก่อน เอาละโกฮังฟื้นแล้วครับ
力を見せてみろ。お父さんが助けてくれた。
พระเอกนานมาก พระเอกแปลงร่างนานมากแล้วมาแล้วครับ ตายไปครับหลบได้ โอ้โหถามจริงมันแรงจังวะ สลับก่อน นี่ขนาดผมใส่แบบ ซาตาบิบัฟแบบโคตรเยอะอะ แล้วก็เซนไคบัฟอีกนะแต่มันตีเข้าเยอะเกินนะ <laughs> นี่เหลือพลังตัวใหม่ ทั้งใจเกเรเหมือนจะไม่ยอมครับ อือหือ
勝負はこっからだ。
กระดึ๊บให้หน่อยสิ ปึ๊บ นั่นแหละพลังคลื่นเต่าสถานฟ้า บัสไปครับชนเหรอ หลบเลยละกันนี่ไงเรียบร้อย สลับ โอ้ยแต่ว่าขี้ไม่พอ ยังไงโอ้ยโอเคนึกว่าจะไม่ยอมให้ไม่งั้นเราหยาบแน่ครับอาจจะเสียเบจิโต้นะ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกันคลิปหน้านะครับบาย
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger.